มองกันทั้งร้าน กลุ่มวัยรุ่นเดินประกบหน้าหลัง เป็นบอดี้การ์ดจำเป็นให้ลิซ่า เป็นภาพและคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในสังคมออนไลน์ เมื่อนักร้องซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ได้เดินทางกลับมาเที่ยวพักผ่อนที่เมืองไทย แต่งานนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มีบอดี้การ์ดจากทางค่ายต้นสังกัดมาคอยล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนอย่างที่เราเคยได้เห็น เพราะครั้งนี้ลิซ่ามีกลุ่มบอดี้การ์ดจำเป็น ซึ่งก็คือเพื่อนๆที่สนิทกันมาคอยช่วยดูแลให้แทนนั่นเอง โดยคลิปเหตุการณ์นี้เป็นการที่ลิซ่าและกลุ่มเพื่อนเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และในช่วงระหว่างที่เดินกลับออกมา ก็มีบรรดาเพื่อนสนิทเดินนำหน้าประกบข้างและปิดท้ายด้านหลังให้ ส่วนตัวลิซ่าเองก็ใส่แมสและสวมหมวกเดินจับมือเพื่อนออกไปข้างนอกนั่นเอง